กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตี้ก่ำลังฮับฟังกู้ท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมจ้วยกดปุ่มติดตาม กดไลก์ และกดฮูปกระดิ่งตังลุ่มคลิปนี้หื้อตวยนะครับ เพื่อฮับความเป๋นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโจคดี มีโจคลาภ หื้อกับท่าน และคนตี้ท่านรักครับ และเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในก๋านทำคลิปพยากรณ์ดูดวงหื้อกับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเจิญฮับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกั๋นได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตี้ฮักกู้ท่านครับ ต้อนฮับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ ปี๋ใหม่กั๋นแล้วนะครับ 2567 ท่านมีเรื่องอะหยังดีๆ ในชีวิตดีขึ้นพ่อง ต้องก๋านพรอะหยังประเสริฐนะครับ พรอะหยังดีๆ ต้องก๋านอะหยัง พิมพ์คอมเมนต์ หื้อแชร์ความรู้สึกแบ่งปันกั๋นตวยนะครับ ครับผมก็มีแต่เรื่องดีๆ นะครับ ตี้อยากจะแบ่งมอบหื้อกับสำหรับชาวทั้ง 12 ลัคนาราศีผู้ชมทุกท่านนะครับ เดือนนี้นะ มกราคม 2567 เนี่ย มีเรื่องตี้ต้องอู้คุยกั๋นกำนะครับ วันตี้มีดาวย้ายนะครับ วันตี้ 9 มกราคม ดาวพระพุธย้ายนะครับ ย้ายแต่มาอ่อนก๋ำลังครับ ก็อ่อนก๋ำลัง จะมีเรื่องตี้ต้องแนะนำย้ำเตือนสำหรับบางลัคนาราศีแต่ละเรื่องบ่เหมือนกั๋นนะครับ ต่อมาวันตี้ 15 มกราคมครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ โยกมาเป๋นตำแหน่งจุลจักร ถือว่าเข้มแข็งนะครับ หื้อคุณอยู่ 20 มกราคมครับ ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ ย้ายมาแล้วตำแหน่งดีตี้สุดนะ ในรอบปี๋ เปิ้นฮ้องว่าตำแหน่งมหาจักร มีเรื่องดีๆ เรื่องราวความเป๋นสิริมงคลส่งเสริมหื้อทั้ง 12 ราศี เรื่องอะหยังพ่องบ่เหมือนกั๋น เดี๋ยวมาฟังพยากรณ์กั๋นนำกำนะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับ มีดาวพระพุธย้ายเหมือนกั๋นวันตี้ 28 เนาะ ซึ่งก็ถือว่าดาวฟื้นก๋ำลังมาแล้วนะครับ ดาวพระพุธเนี่ย มีเรื่องตี้ต้องพยากรณ์นะครับ และมาอู้คุยกั๋นสำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีจะใดนั้น เดี๋ยวเฮามาฟังพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีครับ ก็ต้องกราบงามๆ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับผมมาตลอดนะ ในตลอดปี๋ตี้ผ่านมา ทั้งกดไลก์ กดแชร์ คอมเมนต์นะ หื้อก๋ำลังใจ๋ แล้วก็ตี้สำคัญมีบางท่านนะครับ ต้องกราบงามๆ แหมรอบนะ เรื่องก๋านขอหื้อซุปเปอร์แต้งนะ เป๋นค่าก๋ำลังใจ๋ ค่าน้ำจิบน้ำชาหื้อกั๋นนะครับ ทั้งผมก็ต้องอาจ๋ารย์นบนะ กำเมืองโหราศาสตร์ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ตี้ร่วมรับชมรับฟังเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอดมาครับ ลัคนาราศีเมษครับ หรือผู้ตี้บ่ฮู้ลัคนาราศี สถิตดูตี้ช่วงวันเกิดนะครับ ราศีเมษคือผู้ตี้เกิดวันตี้ 13 เมษายน ถึงวันตี้ 13 พฤษภาคมโดยประมาณครับ พยากรณ์นะครับ วาสนา การงาน การเงิน ความฮัก และก็ดวงโชคลาภครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเจิญจวนจาวลัคนาราศีเมษครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป๋นดาวประจ๋ำตั๋วหรือดาววาสนาของท่านเอง คือดาวพระอังคารนะครับ ตั๋วแทนดาวคือเลข 3 ครับ พิมพ์เลข 3 รัวๆ เก้าตั๋วครับ เลข 9 คือเลขของดาวพระเกตุนะ ดาวบุญใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความโชคดีและความมีโชคลาภนะครับ เลข 3 รัวๆ เก้าตั๋วนะครับ หรือว่าท่านต้องก๋านพรอะหยังประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประก๋านตี้ท่านพิมพ์เข้ามาครับ พยากรณ์ตี้วาสนากั๋นก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ มีดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนวาสนา ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งตี้เข้มแข็งนะ เปิ้นฮ้องว่าอุจจาวิราชนะครับ อยู่ตี้เรือนสุภานะ ถือว่าวาสนาดีเด่นแน่นอนนะครับ จาวราศีเมษมีโอกาสได้พัฒนาตั๋วเก่าครับ ช่วงนี้ รู้สึกว่าจะได้รับก๋านสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ตางบ้านหรือตี้ทำงานเป๋นอย่างดีนะครับ ก๋านทำธุรกิจค้าขายมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ถือว่าวาสนาดีเด่นนะครับ ดาวตั๋วตนคุณเนี่ยเข้มแข็งจะนี้เนี่ย อะหยังจะมีแต่ความสำเร็จนะ รออยู่แล้วนะครับ ต้องลงมือเยียะลงมือทำนะครับ พระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนมรณะ โดยต้องบอกว่าจาวราศีเมษความหมายดีครับ หมายถึงว่าจะได้เดินทางไก๋ หรือว่าได้ติดต่อประสานงานตางไก๋ครับ ตลอดเดือนนี้ เยียะได้ดี เยียะแล้วมีความแคล้วคลาด มีความปลอดภัย มีความสำเร็จครับ ท่านใดตี้จะติดต่อสื่อสารเจรจาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับ เรื่องของบ้านมรดกทรัพย์สินเนี่ย บ้านรถยนต์ตี้ดินอาคารเนี่ย คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์หรือว่าผลประโยชน์นั่นตวยนะครับ ถือว่าเรื่องดีครับ จะขายก็ขายได้นะครับ ได้ในราคาที่ดีถูกใจ๋คุณตวยครับ แล้วก็ดาวพระเกตุยังกุมลักษณ์อยู่ตลอดเดือนนี้ ถือว่ามีดาวบุญใหญ่เสริมนะครับ เสริมส่งเรื่องของความโชคดีมีโชคลาภให้กับคุณครับ มีบางช่วงต้องแนะนำครับ 16 ถึง 17 ช่วงนี้ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังครับ อยู่ตี้เรือนวินาศเนี่ย ดูแลบ้านช่องห้องหอดีครับ ปิดหื้อมิดชิด มีเกณฑ์ระมัดระวังของหายในบ้านนะครับ หรือว่าเจ้ายานพาหนะรถรา ต้องได้ซ่อมได้แซม ตรวจตราหื้อดีก่อนก็ดีนะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยครับ ตลอดเดือนนี้มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังเป๋นเจ้าเรือนสุภาพมาอยู่ตี้วาสนาคุณโดยตรง คือมีดาวบุญใหญ่สองดวงเนี่ยมากุมลักษณ์ที่นี่ถือว่าดีแน่นอนนะครับ เยียะอะหยังก็มีแต่ความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เฮาต้องหยิบจับริเริ่มนะครับ ถือว่าวาสนาดีเด่นจะนะครับ สำหรับจาวลัคนาราศีเมษครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระเสาร์เป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ เรื่องของก๋านงานอาชีพและก็หน้าตี้ครับ ในช่วงเดือนนี้ก็ยังครองเกษตรเรือนตี้ 2 ครับ อยู่ตี้เรือนลาภะ ถือว่าก๋านงานดีแน่นอนครับ ก๋านงานดี มีโจค มีลาภ มีรายได้พิเศษแน่นอน แล้วก็ดาวเดินเร็วแล้วนะครับ นับจากวันตี้ 8 มกราคมเป๋นต้นไปนะ ก๋านงานจะก้าวหน้าอย่างเรียกว่าเร็วและก้าวกระโดดนะครับ ในช่วง ตลอด 3 เดือนนับจากวันตี้ 9 มกราคมนี่ นับจากวันตี้ 8 มกราคมครับ เยียะหยังขยันให้เต็มตี้นะครับ ความก้าวหน้าแบบรวดเร็วลัดขั้นตอนนะ คุณมีแน่นอนครับ ก๋านทำงานประจ๋ำ งานบริษัท งานองค์กรเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะครับ เหนือกว่าเปื้อนร่วมงานตวยนะครับ ความก้าวหน้าเป๋นของคุณนะครับ ก๋านประกอบสัมมาอาชีพธุรกิจค้าขายช่วงนี้ต้องบอกว่าอิดนะครับ เป๋นดาวพระเสาร์เนี่ยมันอิดนักขนาดนะครับ แต่ได้สตางค์นัก เป๋นหยิบจับสตางค์ก้อนได้นะครับ ผลรออยู่แล้วนะ ลูกค้าพร้อมซื้อของ พร้อมสั่งคำสั่งซื้อของคุณตวยนะครับ คุณก็เปิดกิจก๋านร้านค้าหื้อเต็มตี้นะครับ ขายของม่วนขนาดนะครับ แล้วก็ลาภผลตางด้านก๋านเงินจากก๋านทำงานนะ ถือว่าลาภผลจากก๋านทำงานถือว่ามีนะครับ เพียงแต่ตกวินาศก็หมายถึงว่ามันมีรายจ่ายตวยมา หรือว่ามีเบี้ยบ้ายรายทางหื้อพ่องนะ แบ่งสรรปันส่วนหื้อกับผู้ตี้เกี่ยวข้องตวยนะครับ ถ้าได้ลาภผลมาครับ ส่วนเรื่องของก๋านสังคมโดยรวมตลอดช่วงวันตี้ 1 ถึง 9 เนี่ย ถือว่าต้องระมัดระวังก๋านสื่อสาร ก๋านอู้คุยนะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์จะสื่อสารผิดพลาดเรื่องของธุรกรรม ธุรการ เอกสารสัญญาต่างๆ ดูหื้อดีนะครับ ถ้าเซ็นไปเรื่อย เซ็นไปไว้ก่อนจะมีปัญหาในช่วงวันตี้ 1 ถึง 9 ครับ จะเป๋นระมัดระวังนะ เรื่องของตางอาญาแล้วก็ตางแพ่งนะ ระมัดระวังตวยนะครับ แล้วก็ก๋านอู้ก๋านคุยต้องพยายามสื่อสารกั๋นหื้อดีครับ ต้องกึ๊ดหื้อดีก่อนอู้เนาะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ช่วงวันตี้ 10 มกราคม 9 มกราคมเป๋นต้นไปเนี่ย ดาวพระพุธจะย้ายราศีแล้วนะครับ โยกเข้ามาเป๋นตำแหน่ง ถือว่าอ่อนก๋ำลังก็จริง แต่อยู่ตี้เรือนศุภะยังถือว่าฟื้นอยู่นะครับ ดีกว่าช่วงต้นเดือนเนาะ ช่วงวันตี้ 10 มกราคมเนี่ย จ๋นเถิงสิ้นเดือนถือว่าก๋านสื่อสารของคุณกลับมาดีขึ้นนะครับ ก๋านทำงานบริษัทงานองค์กรเนี่ย เปื้อนร่วมงานก็ถือว่ายังคงจ้วยเหลือดีนะครับ เพียงแต่ภาพรวมใหญ่ๆ ในก๋านเดินทางในระยะไก๋ๆ ก็ต้องขอหื้อจาวลัคนาราศีเมษน่ะ ต้องบ่ประมาทนะครับ ระมัดระวัง รวมทั้งเอกสารสัญญาในก๋านสื่อสารกับลูกค้านะ ใผถ้าค้าขายนะ สื่อสารกับลูกค้าประจ๋ำ หรือว่าลูกค้ารายใหญ่ต้องสื่อสารกั๋นหื้อชัดเจนครับ มันอาจมีเกณฑ์จะผิดพลาดได้นะครับ ถ้าเป๋นเรื่องคำสั่งซื้อหรือว่าตั๋วเลขจะมีปัญหาได้ครับ รวมทั้งเปิ้นฮ้องว่ามีระมัดระวังเรื่องของศัตรูในตี้ทำงานนะครับ ใผทำงานประจ๋ำเนี่ย ศัตรูในตี้ทำงานนะ คนตี้อายุนักกว่านะ จะสร้างความขัดแย้งกั๋นได้นะ แต่ถือว่าบ่นักนะครับ เพียงแต่อาจจะมองว่าบ่ชอบกั๋นบ่ได้นะครับ ต้องอู้คุยกั๋นหื้อดี แล้วก็วันตี้ 15 มกราคมเป๋นต้นไป ดาวพระอาทิตย์ครองตำแหน่งเป๋นองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์อยู่ตี้ก๋านงานครับ ถือว่ามีโอกาสสูงครับตี้จาวลัคนาราศีเมษจะได้โอกาสทางด้านก๋านงานใหม่ๆ เห็นโอกาสช่องทางงานเสริมธุรกิจใหม่ๆ ได้นะครับ ท่านใดตี้ว่างงานอยู่นะ มีโอกาสสูงครับ ถ้ามาหยิบยื่นสมัครงานในช่วงวันตี้ 15 มกราคม จ๋นเถิงวันตี้ 13 กุมภาพันธ์ของปี๋นี้ จะได้รับงานนะครับ งานหื้อเยียะหื้อทำ เป๋นงานตี้ดีถูกใจ๋คุณในระยะยาวตวยนะครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงตางด้านก๋านงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลยก์ครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 12 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระราหูครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงก๋านเงิน จาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป๋นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะครับ เรื่องของก๋านเงิน รายได้ และก็ทรัพย์สินครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตื้อครับ ช่วงต้นช่วงวันตี้ 1 ถึง 19 มกราคมนะ ช่วงนี้ก๋านเงินถือว่ายังคงดีต่อเนื่องนะครับ ต๋ามเรื่องของงานคุณเนาะ เพียงแต่มันมาอ่อนก๋ำลัง เป๋นประและตกมรณะเนี่ย หมายถึงว่ามีรายจ่ายตวยมานะครับ ก๋านเงินดี รายได้ดีนะ แต่รายจ่ายตวยมานะครับ รายจ่ายเกี่ยวกับก๋านเดินทางตี้หนักขึ้น รายจ่ายเกี่ยวกับก๋านดูแลสุขภาพตั๋วเก่า หรือว่าคนในบ้านนะครับ ดูแลหื้อดี ระมัดระวังอาหารก๋านกิ๋นนะครับ มันอาจจะสร้างโรคภัยหื้อนะครับ ระมัดระวังเลี่ยงของหวานของมันนะครับ อาจจะได้บ่มีปัญหาในภายหลังเนาะ แล้วก็เรื่องรายได้ดีอยู่แล้วนะ ระมัดระวังรายจ่ายช่วงต้นเดือนครับ ส่วนช่วงปลายเดือนนะครับ ช่วงวันตี้ 20 มกราคมเป๋นต้นไปเนี่ย ก๋านเงินกลับมาดีแล้วนะครับ เรื่องของรายรับรายจ่ายบริหารจัดก๋านได้ดีเลยนะครับ ภาพรวมใหญ่ๆ คือก๋านงานดี รายได้สตางค์ดี มีรายจ่ายช่วงต้นเดือนระมัดระวังครับ แล้วก็ถามว่ามีโจคลาภทางด้านก๋านเงินก๋านลงทุนก็มีนะครับ ดาวพระราหูยังตำแหน่งดีอยู่ เพียงแต่ตกวินาศหมายถึงว่าก๋านงานธุรกิจนะฮะ ธุรกิจใผเป๋นเทรดเดอร์นักลงทุนช่วงนี้ก็ต้องเบาๆ หน่อย ดูหื้อดีครับ มีเกณฑ์ตี้จะได้มีโจคมีลาภ แต่บางครั้งเป๋นทุกขลาภ หรือว่านะ ก๋านลงทุนไปแล้วได้สตางค์รายได้เข้ามาแล้วมันเก็บไว้บ่ค่อยอยู่นั่นแหละครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงทางด้านก๋านเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับ จากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 19 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป๋นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ เรื่องของกู้ครองคนฮักนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็มีก๋านย้ายราศีอยู่หนึ่งเตื้อครับ โดยช่วงต้นเนี่ย ช่วงวันตี้ 1 ถึง 19 มกราคม ช่วงนี้ดาวพระศุกร์อ่อนก๋ำลังเนี่ยหน้อยนึ่งนะครับ เป๋นประนะ อยู่ตี้เรือนมรณะ ช่วงนี้ใผตี้มีครอบครัว มีแฟน มีคนฮักอยู่แล้วนะครับ ดูแลเอาใจ๋ใส่กั๋นหื้อดีครับ ดูแลสารทุกข์สุขดิบ หื้อกำลังใจ๋กั๋น อู้คุยกั๋นหื้อดีนะ มีเกณฑ์ตี้ เกณฑ์แรกเนี่ยจะบ่เข้าใจ๋กั๋นนะครับ ผิดหัวกั๋นนะครับ เรื่องของก๋านเงิน ก๋านจับจ่ายใช้สอย ก๋านหารายได้นั่นนะครับ แหมเกณฑ์ความฮักก็ยังคงดีนะ เพียงแต่ดูแลแฟนหื้อดีครับ มีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีเวลาเหินห่างกั๋นพ่องนะ เวลาบ่ค่อยตรงกั๋น เรื่องของหน้าตี้ก๋านงาน ควรเติมเต็มนะ อู้คุยกั๋นหื้อดี หื้อกำลังใจ๋กั๋นครับ ก็จะผ่านไปได้ ต่อมาท่านตี้มีครอบครัว มีคนฮักอยู่แล้วเนี่ย ช่วงตี้ 20 มกราคมเป๋นต้นไปเนี่ย ดาวพระศุกร์ฟื้นแล้วนะครับ เป๋นตำแหน่งมหาจักรตวยนะ ถือว่าความฮักกลับมาดีเต็มตี้แล้วนะครับ เป๋นความฮักตี้ดวงสมพงษ์ส่งเสริมกั๋นเรื่องของก๋านเยียะก๋านเยียะงาน ก๋านพัฒนาตั๋วเก่านะครับ ส่งเสริมเรื่องโจคลาภหื้อกับคุณตวยนะครับ ถือว่าความฮักช่วงปลายเดือนดีจะนักครับ ส่วนจาวลัคนาราศีเมษท่านตี้ยังโสดนะครับ คนตี้ยังโสดดู ดาวประกอบช่วงนี้ดาวฮักใหม่ถือว่าตลอดทั้งเดือนถือว่าดีนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ช่วงต้นเดือนก็ถือว่าต้องอู้คุยกั๋น ดูระยะห่างนิดหนึ่ง ถ้ามีคนเข้ามาอู้คุยมาจีบคุณในช่วงวันตี้ 1 ถึง 19 มกราคมนะครับ มีเกณฑ์ตี้ต้องอาจจะบ่ชัดเจนกั๋นนะครับ เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ ต้องดูใจ๋กั๋นยาวๆ ครับ แต่มาอู้คุยช่วงวันตี้ 20 มกราคมเป็นต้นไป ถือว่าอู้คุยกั๋นได้เลยนะครับ คุณมีเสน่ห์นักแน่นอนครับ คนเข้ามาถูกใจ๋ คุณจะได้เป๋นผู้เลือกแล้วนะครับ ส่วนดาวฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดนะครับ โดยเฉพาะช่วงวันตี้ 15 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย คบกั๋นแล้วดูใจ๋กั๋นได้แบบยาวๆ ตวยนะครับ มีเกณฑ์ส่งเสริมเรื่องของก๋านงาน หรือว่าสายงานวิชาชีพใกล้เคียงกั๋นกับคุณครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับ จากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 19 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันตกครับ ดวงโจคลาภ จาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป๋นดาวโชติพุทธะ ของโจคลาภตี้ฮับจากตั๋วเก่า โจคลาภจากก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวงครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่นึ่งเตื้อ ช่วงต้นช่วงวันตี้ 1 ถึง 14 มกราคม ช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาครองอยู่ตี้เรือนศุภะนะครับ ช่วงนี้เลขนำโจคหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ย ก็คือเลขเกี่ยวกับป้อนะ แม่ บุพการีของคุณนะ วันเกิดปีเกิด หรือเลขอายุของเปิ้นนะครับ ของป้อเป๋นหลักนะครับ หรือว่าเลข 5 ครับ ต่อมาช่วงวันตี้ 15 มกราคมถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาอยู่ตี้เรือนกัมมะนะครับ ช่วงนี้เลขนำโจคหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือเลขเกี่ยวกับอาชีพ ตำแหน่งประจำตั๋วในตี้ทำงานของคุณนะครับ ก๋านงานอาชีพของคุณ หรือเลข 7 ครับ ส่วนดาวตี้หื้อคุณตางด้านโจควาสนานะครับ ในเดือนนี้นะ เอาตี๋เป๋นช่วงก๋างเดือนเลยนะครับ ช่วงก๋างเดือนเลย ช่วงในเดือนนี้เนี่ย ดาวหื้อคุณตางด้านโจควาสนาเนี่ย ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์นะครับ หรือเลข 2 ดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลข 4 ครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 10 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ